ตึด มาสอนต่อนะฮะ เมื่อกี้มีมารผจญมากวนตีนนะฮะ น่าตบมากเลย <laughs> วันนี้ก็จะมาสอนการลง ในการสร้างแมป สร้างแมปใน HoN เป็นโหมดใหม่ เป็น mod ใหม่ อืม ง่ายๆ เริ่มปุ๊บ ให้เรากดที่เกมทั่วไปมาก่อน กดตึ๊ด เข้าสร้างเกมมา เนี่ยเนี่ย ไอ้อยู่หน้านี้ สร้างชื่อห้องอะไรเรียบร้อยแล้ว ไม่บันทึกอะไรก็สร้างเข้าไป อืม สร้างเข้าไป ต่อมา ก็กด เอฟ แปด Control เอฟ แปด ปึ๊บ แล้ว Control V วางไปเลย ปึ๊บ นะ นะ อืมอืมอืม อัปเดตเลยครบเรียบร้อยปึ๊บ สร้าง ให้มันสร้าง สร้างเสร็จกด Control แปด อีกทีนึง อ่า ก็สร้าง ก็เป็นอันสร้างห้องเสร็จแล้ว ก็ชื่อ KrosModeFAST นะฮะ ก็เป็นการขั้นสูงนะ ก็ชื่อ ชื่อ ชื่อ ชื่ออะไรวะ ชื่อ mod นี้ก็เรียกว่า Option Suffle Ability อืม เอาไป เอาแจกกันใช้เลย ก๊อปไปเลย ใส่โน้ตแพดอะไรก็ว่าไป ให้ให้ให้ ก็พอดีไปได้จากคนอื่นมา สำหรับวันนี้ก็ลากันก่อน สวัสดีครับ